ผมว่าถึงเวลานะครับที่เราสังคมเราต้องมาดูกันเรื่องของ สังคมอีแอบนะครับเราเองเราก็มันก็มีอยู่แล้วเรื่องนี้มันก็มีอยู่แล้วนะครับแต่เอามากำกับดูแลให้เหมาะสมนะครับฝ่ายความมั่นคงจะได้ดูแลฝ่ายความปกครองที่ดูแลให้มันถูกต้อง นะครับ
ท่านนายกเองเรื่องของกาสิโนนะคะการนั่นน่ะข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงบ้างอะคะหรือว่ามันจะสามารถช่วยกระตุ้นดึงนักท่องเที่ยวดึงรายได้เข้าประเทศยังไงบ้างอะคะ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเราไม่อยากจะกฎหมายคาสิโนเราเป็นกฎหมายเรื่องของ Entertainment Complex นะครับมันจะรวบรวมอยู่หลายภาคส่วนเหลือเกิน นะครับตรงนี้เราเป็นทราบกันดีอยู่ว่าเราต้องการจะยกพวกเศรษฐกิจสีเทาขึ้นมาอยู่บนพื้นให้หมดจะได้ควบคุมกำกับดูแลเรื่องความปลอดภัยความเหมาะสมแล้วเก็บภาษีได้อย่างถูกต้องนะครับเห็นด้วยครับเป็นเรื่องที่สำคัญครับ
แต่ยังมีบางฝ่ายเห็นต่างไปตรงนี้เนี่ยเราจะชี้แจงทำความเข้าใจอย่างไร
ก็มีระบบสภาอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วก็ไปชี้แจงกันได้
แต่การยกขึ้นมาถูกกฎหมายมันก็เป็นช่องทางที่สามารถเก็บรายได้เข้าประเทศได้
ก็ถูกต้องเมื่อกี้ผมเรียนไปแล้วนะครับก็เป็นอย่างนั้นใช่ครับ
อ่าแต่แล้วมันขจัดเรื่องปัญหาที่มันผิดพวกเปิดบ่อนที่มันแบบว่าไม่ถูกต้อง
ก็ผมว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่จะต้องทำได้นะครับ เพราะถ้าเกิดทำไปถูกกฎหมายได้มันก็ใช่ไหมครับไปทำผิดกฎหมายทำไม ใช่ไหมครับจะให้คนจะเข้าไปเล่นก็ทำตามกฎหมายที่ทาง กฎหมายก็ออกมาว่าใครสามารถเข้าได้อย่างไรนะครับ
อย่างนี้ทางฝ่ายจะ
ส่วนหนึ่งก็มองว่ามันอาจจะเป็นการมอมเมาหรืออะไรตรงนี้เนี่ยท่านนายกจะมีคำชี้แจงหรืออธิบายยังไงเพื่อไม่ให้สังคมมองในแง่ลบ อย่างเดียวค่ะ
ผมว่าถึงเวลานะครับที่เราสังคมเราต้องมาดูกันเรื่องของ สังคมอีแอบนะครับเราเองเราก็มันก็มีอยู่แล้วเรื่องนี้มันก็มีอยู่แล้วนะครับแต่เอามากำกับดูแลให้เหมาะสมนะครับฝ่ายความมั่นคงจะได้ดูแลฝ่ายความปกครองที่ดูแลให้มันถูกต้อง นะครับ มันมีอยู่แล้วทุกวันนี้ต้องยอมรับอยู่มีอยู่แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งเราก็ต้องบริหารจัดการไปนะครับระหว่างทางที่ผมไม่แน่ใจกฎหมายที่จะผ่านเมื่อไหร่แล้วจะมาเปิดได้เมื่อไหร่นะครับก็ต้องอีกใช้เวลาพอสมควรแต่ระหว่างนี้ยังไงก็ต้องจัดการกับที่ผิดกฎหมายไป